นะครับ ยืนให้กำลังใจ
อืม
แม่ช้างแม่ช้างนี่เขาเรียกอะไรพังใช่ไหม
อืม ช้างพังอ้อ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 ้
โอ ยดู
เฮ้ย
โอ้โหโอ้ยเหยียบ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 โอ้ยอย่าเหยียบอย่าเหยียบโอ้ยอย่าเหยียบ
ไม่ไม่ไม่ ไม่ไม่เขาเขี่ยเขาเขี่ย
โอ้เคลียร์เฉยๆใช่ไหม
เขาเขี่ยเออเพื่อ
เคลียร์เพื่อให้รกแตกใช่ไหม
กระตุ้นเออไม่รู้อ่ะไม่ใช่ช้าง อืม
เนี่ยฮะ
เนี่ยค่ะคนก็ต้องเข้าไปช่วยเนาะ
ไปช่วยพยุงเขา
อืมโถ
นี่ครับ
ขึ้นไหมขึ้นไหม ลุกเขาบอกต้อง
ช้างนี่ถือว่าเป็นสัตว์มงคลนะเขาเกิดนี่ได้เห็นก็เป็นเรื่องที่เป็นมงคลนะครับ
อืม อื ม อ๋อต้องดึงออกไปจากแม่เหรอคะ
นี่ฮะ
อืม แล้วก็เช็ดเนื้อเช็ดตัว
พยายามทำความสะอาดหน่อยเนาะ
เออเขาไม่ใช่ผ้าขนหนูเช็ดเนาะเขาใช้ฟางเนาะ
เช็ดเนื้อเช็ดตัว
เออ
ครับ
อ่ะ
ก็เป็นธรรมชาติของเขาไง
ค่ะ
สมัยก่อนเขาเปิดเกิดตามป่าตามเขา
อื
ช้างป่าช้างเขาก็อยู่กับหญ้ากับฟางอะไรพวกนี้ใช่ไหม
ม อืมอืม อ๋อค่ะค่ะ
หมอพลอยบอกว่าได้รับแจ้งจากควานช้างนะครับที่ดูแล ช้างพังกาลเกตแม่เขาชื่อพังกาลเกตนะครับ
อุ้ย คุณหมอสวยจังเลยอ่ะ
นี่หมอพลอย
อืม
บอกว่าช่วงเวลา6 โมงเช้าพังกาลเกตมีอาการกระสับกระส่ายจะตกลูกก็เลยเอาไปไว้ใต้ต้นไม้แล้วก็ให้อาหารให้น้ำสังเกตอาการตลอดพังกาลเกตยืนสลับนั่งนะครับ
อืม
แล้วก็มีน้ำคร่ำเนี่ยไหลออกมาต่อเนื่องผ่านไป3 ชั่วโมงครับ
โอ้โห
ก็เลยตัดสินใจให้ยากระตุ้นแล้วก็เข้าไปล้วงดูถุงน้ำคร่ำพบว่ายังไม่แตกด้วยก็เลยกระตุ้นอีกครั้งหนึ่งตอน 11 โมงนะครับเจ็บท้องตั้งแต่ก่อน 6 โมงนะกระทั่งพังกาลเกตตกลูกในที่สุดนะครับคนที่เฝ้าดูตรงนั้นก็ดีใจดูตั้งแต่เช้าไม่กินข้าวกินปลาเลยนะครับ
โอ้โห
พังกาลเกตตกลูกมาแล้ว6 เชือกนะคุณรัชนี
โอ้ไม่ได้ท้องแรกนะ
เชือกนี้เป็นเชือกที่7 แล้ว
อ
เป็นลูกช้างเชือกที่91ที่ตกตามธรรมชาตินะฮะ
ืม
ที่พเนียดคล้องช้างเขาก็ดีใจเป็นนักหนานะครับ เนี่ยฮะช่วงนี้ก็กำลังจะมีการจัดงานยอยศยิ่งฟ้าอยุธยามรดกโลกพอดีนะครับ
อืม
เขาจะจัดงานวันที่ 11 ถึง 20 ธันวาคมนี้อ้าววันนี้วันที่เท่าไหร่
วันนี้วันที่ 9
วันนี้วันที่ 9 ใช่ไหม 11 ถึง 20 ธันวาคมนี้นะครับแล้วก็จะเปิดให้ประชาชนเนี่ยไปเยี่ยมชมที่พเนียดคล้องช้างด้วยใครสนใจก็เรียนเชิญนะครับฟังนายสัตวแพทย์หญิงนะฮะนางหรือนาย
นาย
นาย นะ
อืมไม่มีคุณหมอไม่ได้